สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในเดือนมกราคมค่ะ กับดิฉันค่ะ อาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์และไพ่ทาโร่ชั้นสูงระบบกระแสจิตนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายถึงในเรื่องของการงานของแต่ละราศีว่าการงานของแต่ละราศีในเดือนมกราคมนี้จะเป็นเช่นไร เรามาติดตามชมกันนะคะ การงานของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม นี้นะคะ เรามาดูกันว่าการงานของเขาจะเป็นเช่นไรนะคะเลือกได้ลูกแก้วของเทวีเพอร์เซโฟเน่ค่ะ เพราะฉะนั้นในการทำงานแล้วเนี่ยนะคะ มักจะพบกับอารมณ์ค่อนข้างเยอะ ภาวะอารมณ์ที่มันสับสนแปรปรวนมากหน่อยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะมีความสมดุลทางอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ลักษณะของงานแล้วเนี่ยถ้าเป็นงานเกี่ยวพันกับผู้หญิงจะส่งเสริมหรือว่าส่งผลดีนะคะ การค้าขายสินค้าของผู้หญิง หรือการทำงานอะไรที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะคะ เรียกได้ว่า ดีเป็นบางช่วงบางเวลาค่ะ แต่ต้องให้ระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ของคุณด้วยและของคุณเธอด้วย อาจจะจูนกันไม่ลงตัวก็อาจจะทำให้การงานติดขัดมีอุปสรรคเข้าได้ง่ายนะคะ ลักษณะของงานแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นงานที่ออกนอกสถานที่บ่อยหน่อยนะคะ อย่างจะเป็นพวกพริตตี้นางแบบหรือศิลปินหรือเป็นพวกครีเอทีฟพวกนี้ก็จะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีงานสะพัดเข้ามาเรื่อยๆทำงานกับผู้หญิงเนี่ยจะส่งเสริมกับคุณในเดือนนี้ แต่สำหรับท่านที่เป็นเพศชายก็ไม่น่าห่วงอะไร เพราะในเดือนนี้นะคะ เรียกได้ว่าทำงานไปแล้วเนี่ยนะคะ ดวงนารีค่อนข้างอุปถัมภ์จะพบช่องทางใหม่ๆ ก็จากผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะเป็นคนแนะนำนะคะค่ะ หากท่านต้องการรู้ในเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ